ปิดเทอมแล้วเด็กๆได้มีโอกาสกลับบ้านมาเจอกัน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ หมูกระทะ ลูกเดินมาบอกว่า คุณแม่คุณแม่ เพื่อนๆอยากกินหมูกระทะ อ้าว มนุษย์แม่อย่างเรา ก็คิดถึงเขาด้วยค่ะ เด็กๆที่เคยเห็นหน้าเห็นตาเด็กๆพวกนี้มาตั้งแต่ประถมแล้วนะคะ เขาก็จะผูกพันกันเวลากลับมาบ้านก็นัดคุยกัน ทานข้าวด้วยกัน เราก็เลยจัดให้ค่ะ มนุษย์แม่อย่างเรา แต่มีอีกหลายคนนะ แม่อุ๋ยคิดถึงไม่ได้มา ไว้ว่างมานะ
นี่สลิมเห็นไหม
การพูดถึงคุณ
มนุษย์แม่
เรียน
แม่ก่อไฟให้เหรอคะ
รักกันความโสโมโห
ใช่ ไม่อยากทำให้เลยรู้ไหม
ใส่ร้าย
อันนี้หมูหนูหมัก
ใครใครแขวะคุณคุณบอกผมดิจะตาย เก๋ที่จะเราอีกไหมจะมี
สลิมไม่เอาถาดสีแดงใส่อ่ะ
ต้องไป
อะไร
ของอ่ะ ไอ้พวกหมูพวกอะไร
อ๋อไม่รู้หนูกินเอากินให้หนู
ถาดสีแดงอ่ะลูก
น่าจำไม่ได้ค่ะ
ใส่ใส่รวมเป็นที่เดียวเลย แล้วถาดพลาสติกที่พินซื้อมา
ได้ค่ะ
มีน้ำใจหน่อย
คุณแม่ต้มน้ำซุปไว้ปะ
ใช่ไปยกเลย
ต้ม ไม่เอา
แต่มันจะหกไปเนี่ย ฝีมือเธอยกเนี่ย
ใส่หม้อใส่หม้อเล็กมา
หนูกินได้ทุกแก้วเลยอะความจริง
เขาโทรไป
อันนั้นแก้วกู
อืม
ไม่เป็นไรค่ะแม่ไว้ไว้ตรงนี้กินได้หมดพวกหนู
กินไปเถอะ
เขาไปชี้
ไม่ถือ
มันไม่ได้นะลูก
เหรอคะ
แต่ละคนไปแต่ละที่
อ๋อ
บางทีมันไปติดอะไรมาเดี๋ยว
กูมันก็กว้างอะพอเราไม่เคยมีบ้านหลังแบบมีพื้นที่อะเพื่อน
เออเออ
เออสำหรับกูว่ามันก็กว้างนะ
ไม่แล้วมันจะทักคนทำไมวะ
แต่มันแบบก็ดีอะ
แล้วแม่กินหมูหมักได้ปะมึงใส่อะไรไปบ้างเนี่ย
ใส่ทุกอย่างที่แม่ไม่กินอะรสดีอะ
ใส่ได้หมดไม่เป็นไรหรอกไปเถอะ
มันจะเอาเนี่ยไปแจกเขา เราเราก็ไม่แจกเราต้องทำมา
พูดมาไหน
สักสองสามชั่วโมงก่อนเถอะไม่งั้นนะเด็ก
อันนั้นก็คือ ไม่งั้นมา
แม่ซื้อนั้นมาด้วยอ่ะแต่ว่าพินไม่ได้เอาออกมาใช่ไหมของแม่
ต้มรอจังหวะ
แม่ซื้อคอหมูมา
อืม
หนูเก็บไว้ไหนของแม่
ไม่มีคอหมู
เฮ้ย
มีแต่กระดูกหมู
กระดูกหมูแล้วก็คอหมู
โอ้งั้นต้องลองไปดูในตู้เย็น ก็ไม่รู้
ตัด
อะไรเนี่ย
ก่อน
รวมหมูหมูเนี่ย อย่าเพิ่งกิน
ถ้าหนูคิดว่ามันลำบากหนูทำไมไม่กินหมูจุ่มกัน
มันกินเนื้อแม่
อ่ะฟิน
หาเดี๋ยวคนโทรหาแล้วกัน
แต่จริงๆมันต้องนั่ง
ไปพี่มันฝันร้ายเปล่าวะ
อ่ะ
ขายเรื่องชาวบ้านทำไมวะพี่
เรื่องใคร
ไม่รู้สิมึงอะรู้เยอะ
กูไม่รู้เรื่องใครทั้งนั้นอะ
อุ้ยเอาเอาเรื่องเพื่อนมึงอะมันเลิกกับ
อ๋อน่ะคนไหน
นี่แหละ